ยูเครนจบเห่กูรูทหารฟันธง รถหุ้มเกราะไม่พอโต้รัสเซีย แฉรถถังก็ยังต้องซ่อมไม่พร้อมใช้งาน และทหารที่ฝึกใช้อาวุธไม่เป็น จากกรณีที่เอกสารลับหลุดเปิดโปงรายละเอียดแผนสงครามของสหรัฐ นาโต เตรียมที่จะช่วยยูเครนบุกกับรัสเซียในช่วงฤดูใบไม้ผลิต่อมาเว็บไซต์ Top War ได้มีการรายงานเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าผู้เชี่ยวชาญทางทหารได้พิจารณาว่าจำนวนรถหุ้มเกราะของกองทัพยูเครนไม่เพียงพอที่จะทำการรุกขนาดใหญ่ตามคำกล่าวของผู้นำสหรัฐยูเครนได้รับทุกสิ่งที่จำเป็นในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการรุกรวมทั้งรถหุ้มเกราะกระสุนและขีปนาวุธสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศเป็นที่เชื่อกันว่ากลุ่มติดอาวุธจะเป็นกองกำลังหลักในการต่อต้านกองทัพยูเครนที่กำลังจะมีขึ้น ผู้เชี่ยวชาญของ Military Chronicle ได้มีการตัดสินใจคำนวณจำนวนรถถังและรถหุ้มเกราะอื่นๆที่กองทัพยูเครนสะสมไว้ วิธีการที่พวกเขาตั้งใจจะใช้และความยากลำบากที่กองทัพยูเครนจะต้องเผชิญในกระบวนการปฏิบัติการและการดำเนินการการรณรงค์เชิงรุกโดยใช้ยานพาหนะทางทหารต่างประเทศ เมื่อปลายปีที่แล้ววาลารี ชาลุชนี ผู้บัญชาการกองทัพยูเครนกล่าวว่าเคียฟต้องการรถถังอย่างน้อย สามร้อย คัน ยานเกราะต่อสู้ทหารราบ เจ็ดร้อย คัน และปืนใหญ่อีกประมาณ ห้าร้อย ชิ้นในเดือนมกราคม วอชิงตันและเบอร์ลินตกลงในการจัดหา เอ็ม บี ที รุ่น Leopard ของเยอรมันไปยังเมืองเคียฟ ทั้งจากเยอรมนีและประเทศอื่นๆ ในทางกลับกันเพนตากอนก็สัญญาว่าจะส่งเอบราม สามโหลไปยังยูเครน แม้ว่าจะเป็นการดัดแปลงที่ล้าสมัยและไม่เร็วกว่าฤดูใบไม้ร่วงนี้ หลังจากการประชุมครั้งล่าสุดของกลุ่มผู้ติดต่อของพันธมิตรยูเครนที่ฐานทัพรัมสไตน์ลอยออสติน รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐกล่าวว่ารถถัง สองร้อยสามสิบ คันได้ถูกส่งไปยังเคียฟแล้ว ผู้เชี่ยวชาญของ Military Chronicle ถือว่าตัวเลขนี้สูงเกินไปนอกจากนี้กองรถถังส่วนใหญ่ที่ตะวันตกจัดหาให้สำหรับความต้องการของกองทัพยูเครนไม่ใช่รถถัง เอ็ม บี ที ที่ทันสมัย แต่เป็นยานเกราะต่อสู้แบบโซเวียต รวมถึงรถถังที่ทันสมัย ที เจ็ดสิบสอง เอ็ม หนึ่ง ที เจ็ดสิบสอง อี เอ พี ที เก้าสิบเอ็ด หรือชื่อเล่นที่เรียกว่า ทราวดี้ ของโปแลนด์ และ เอ็ม ห้าสิบห้า เอส ของสโลวาเกีย นอกจากนี้รายชื่อทั่วไปยังรวมถึงยานเกราะล้อหนัก เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบ อาร์ ซี ที่ผลิตในฝรั่งเศส ยานเกราะวิศวกรรมที่ใช้รถถัง Leopard หนึ่ง และ Leopard สอง เช่น Leopard สอง อาร์ ของฟินแลนด์ หรือ เอ็น เอ็ม หนึ่งร้อย แปดสิบเก้า Ingenieur Panzerwagen ของนอร์เวย์ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่ายูเครนได้รับยานเกราะต่อสู้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คัน แทนที่จะเป็น สามร้อย คันที่ร้องขอ สถานการณ์คล้ายกับปืนใหญ่พันธมิตรตะวันตกส่งมอบปืนมากกว่า สองร้อย กระบอกจาก ห้าร้อย กระบอกที่เคียฟเรียกร้องให้กับกองทัพยูเครน และยังมีปัญหาเกี่ยวกับรถหุ้มเกราะที่กองทัพยูเครนต้องเผชิญ ประการแรก รถถังส่วนใหญ่ถูกนำออกจากที่เก็บระยะยาว พวกเขาผ่านการบำรุงรักษาเล็กน้อย และซ่อมแซมเล็กน้อยก่อนที่จะส่งเนื่องจากความเร่งรีบ งานเหล่านี้จึงถูกดำเนินการโดยไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ถูกต้อง ปัญหาเทคนิคจำนวนหนึ่งยังไม่ได้รับการแก้ไขเลย ประการที่สอง การเลือกยานเกราะผสมสีทั้งหมดนั้นเป็นการบำรุงรักษาและการซ่อมแซมในการปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงการดัดแปลงเฉพาะของ เอ็ม บี ที ปัญหานี้จะรุนแรงเป็นพิเศษในช่วงเวลาที่ทำการสู้รบอย่างแข็งขัน เมื่อเครื่องที่ล้มเหลวจะต้องได้รับการกู้คืนโดยเร็วที่สุดสำหรับรถถังโซเวียตยูเครนมีฐานซ่อมที่จำเป็นและบุคลากรที่ผ่านการฝึกอบรม ซึ่งไม่มีอยู่ในอุปกรณ์ของนาโตสำหรับการซ่อมแซมพาหนะจะต้องอพยพออกจากแนวหน้าและส่งไปยังโปแลนด์ โรมาเนีย หรือสโลวาเกีย สิ่งนี้จะสร้างปัญหาด้านโลจิสติกส์เพิ่มเติม และกระบวนการกู้คืนยานเกราะและส่งคืนแนวหน้าจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ปัญหาอีกประการหนึ่งคือความพร้อมของลูกเรือ ลูกเรือยูเครนที่ผ่านการฝึกอบรม ส่วนใหญ่ถูกทำลายในช่วงปีที่สองของการต่อสู้ หากระลอกแรกของฝ่ายรุกชะงักงัน จำเป็นต้องมีการสำรองรถถัง กองกำลังของยูเครนได้มีการฝึกลูกเรือ เพื่อที่จะสร้างระดับการรุกที่สองเป็นไปได้มากที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าสำหรับระลอกแรกของการรุกและการโต้กลับหลักของกองบัญชาการยูเครนจะใช้รถถังโซเวียตที่มีอยู่และจัดหาโดยพันธมิตรตะวันตก พวกเขาจะพยายามรักษารถหุ้มเกราะต่างประเทศของกองทัพยูเครน โดยส่วนใหญ่จะใช้สำหรับการโจมตีระยะสั้นและระยะประชิด รถถังตะวันตกซึ่งได้รับการปกป้องอย่างดีโดย แบร์รี่ และ Marder ไอ เอฟ วี มักจะเตรียมพร้อมสำหรับการพัฒนาอย่างรวดเร็วในหนึ่งหรือสองทิศทาง แต่ไม่ใช่สำหรับการรบที่ยืดเยื้อ เมื่อสรุปทั้งหมดข้างต้น ผู้เชี่ยวชาญสรุปได้ว่ารถหุ้มเกราะที่มีอยู่ ประกอบกับปัญหาในการบำรุงรักษาและซ่อมแซม กองทัพยูเครนเห็นได้ชัดว่าไม่เพียงพอสำหรับการปฏิบัติการเชิงรุกขนาดใหญ่และระยะยาว